วันนี้นำมาให้ชมนะครับแล้วก็ให้ครอบครองเพียงแค่2องค์เท่านั้น อันนี้เป็นพระยุคต้นนะครับที่มีส่วนผสมของข้าวสุกนะครับนี่แหละครับ ที่ท่านพระราชวงศ์ยาหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนำสูตรการสร้าง เป็นพระคำข้าวนะครับด้วยการใช้คำข้าวที่อร่อยนะครับและคายออกนะครับแล้วก็เก็บตากแห้งแล้วก็นำมาผสมกับมวลสารนะครับ จึงทำให้พระเนี่ย มีลักษณะหนึบนุ่มนะครับ นี่มีส่วนผสมของข้าวสุกนะครับองค์นี้สวยมากนะครับ องค์นี้ผมบอกได้เลยว่า มูลค่านี้ถือว่าสุดๆถูกสุดๆนะครับ เดี๋ยวนำเข้ากล้องกำลังขยายสูงให้ชม เรียกได้ว่าสวยมากนะครับ ผมเห็นครั้งแรกนี่แบบโอ้โหส่องแล้วเพลินจริงๆนะครับ ก็จะมีความหนึบนุ่มนวลตานะครับการหดเหี่ยวนะครับบ่งบอกให้เห็นถึงความเก่ามากๆนะครับ มีส่วนผสมของข้าวสุกอันนี้เป็นพิมพ์อยู่ในกลุ่มของเห็นสังกติชัดเจนนะครับ มีเส้นแซมนะครับก็อยู่ในกลุ่มของพิมพ์พระประธานนะครับมวลสารโอ้โหแบบ ชัดเจนมากๆนะครับคลาสสิกสุดๆเลยเดี๋ยวลงลึกกล้องให้ชมนะครับ เรียกได้ว่าสวยและบางบางมากนะครับรุ่นนี้นะครับ มวลสารดินชัดเจนนะฮะดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสระ นะครับ ชัดเจนมากๆเดี๋ยวลอง ลงกล้องให้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใครได้ครอบครองก็เป็นบุญเป็นวาสนาจริงๆนะครับ เนื้อพระนี่แบบแบ่งตัวเป็นจ้ำๆๆๆนะครับไม่ได้โหหารอย พื้นผิวที่เรียบตึงนี่ไม่ได้เลยนะครับ เนื้อดินเจ็ดโป่ง คราบปูนนี่เกาะเป็นเม็ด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 เลยนะครับ สวยงามมากๆเลย โอ้มวลสารนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะหนึบนุ่มนวลตานะครับในส่วนของข้าวสุกนะครับ มวลสารที่เป็นข้าว เม็ดดำเม็ดแดงมวลสารดินเจ็ดโป่ง มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ขนน่าเป็นกำมะหยี่นะครับ พวกนี้ก็ปัดออกโอ้โห รุ่นนี้นี่มวลสารเยอะมากนะครับ สวยคลาสสิก องค์ที่1นะครับวันนี้จัดมา2องค์เท่านั้นนะครับ ไปดูองค์ที่2กัน องค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับให้รหัสเป็น A02 นะครับราคาตั้งที่20ล้านให้บูชาที่ 200,000 บาทครับ สวยมากนะครับด้านหน้าด้านหลัง นี่คือพระองค์ครูนะครับ เนื้อหานุ่มนวลตาจริงๆนะครับ ดูแล้วแบบสวยงามมากๆเลย โอ้โหพระกันยาวสองข้างสวยมากนะครับ เนื้อพระนี่หนุบหนึบนุ่มจริงๆนะฮะดูแล้วสบายตานะครับสวย แค่เห็นก็ ปิตินะครับ สำหรับท่านใดที่รักและชื่นชอบในพระสมเด็จนะครับ ยิ่งส่องเนี่ยผมว่าแบบสวยแล้วมีความสุขจริงๆนะครับที่ได้เห็น ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวชมภาพมุมสูง อยู่ในสภาพที่สวยและสมบูรณ์นะครับทุกองค์นะครับที่นำมา ให้ทุกท่านได้ครอบครองและบูชานะครับ ผู้ที่มีบุญมีวาสนานะครับ ก็จะได้ครอบครองนะครับ ในมูลค่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรุ่นถัดไปกันนะครับ วันนี้นำในส่วนของหลวงปู่ทวดมาให้ร่วมบูชาด้วยนะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็ นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะหยกจีนนะคะเป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะแล้วก็ยังมีตู้นะคะตู้หยกไทเออันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาดหยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะหยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะส่วนด้านบนนะคะก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูนจงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะแล้วก็ด้านบนนะคะก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะมีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวดพระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะวิจิตรงดงามตะการตานะคะอยากเชิญชวนนะคะให้ท่านสมาชิกนะคะเดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะจะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะทุกวันศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงนะคะส่วนการประมูลหยกนะคะอัญมณีหยกสวยๆนะคะก็จะเป็นวันเสาร์1 ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะหรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ